สองคัน
เหยียบกล้องตัวเอง
เป็นยังไงบ้าง
ก็รถคันนี้เป็นรถ Subaru นะคะ เป็นรุ่น XV มีทั้งหมด 3 สีค่ะ ตัวรุ่นนี้จะเป็นสีส้ม Sunshine Orange นะคะ ก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นท็อปเลย ก็คือมีชุดแต่ง GT นะคะ ก็คือมีสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ตัวล้อนะคะ จะเป็นล้อแม็ก 8 นิ้วค่ะ ก็จะตกแต่งด้วยเบาะหนังนะคะ แล้วก็เดินด้ายสีส้มเพื่อให้ดูรถเนี่ย รถดูมีความสปอร์ตมากขึ้นนะคะ แล้วก็
เชื่อมต่ออะไรได้นะเมื่อกี้
Apple CarPlay ค่ะ
Apple CarPlay ได้ด้วย
ค่ะ แรงม้าอยู่ที่ 156 แรงม้าค่ะ 196แรงบิดอยู่ที่ 196 นิวตันเมตร
อืม
เครื่อง 2,000 cc ค่ะ
อืมฮึ
เกียร์ CVT ค่ะ 7 speed สามารถที่จะปรับเป็น manual แล้วก็ใช้ Paddle Shift ในการควบคุมตรงด้านหลังพวงมาลัยตรงนี้ได้ค่ะ
อ๋อคันนี้
ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบสมมาตรค่ะ Symmetrical All Wheel Drive ค่ะก็
อืมฮึ
สามารถที่จะเอาไปลุย เอาไป ขับในทางที่สมบุกสมบันได้ แล้ว
เนี่ยอะไรเนี่ย
ก็มี X Mode ค่ะ
X mode X mode คืออะไร
X Mode ก็เป็นตัวกระจายกำลังเวลาที่เราขับในทางที่อาจจะสมบุกสมบันหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็
เลยลองกดดูสิ X mode กดปุ๊บ อ่ะในต้อง
มันจะช่วยเรื่องกระจายแรงบิดกับเครื่องกำลังเครื่องยนต์แล้วก็เรื่องเกียร์ค่ะ
อือหือแล้วไอ้เนินเนินนี่คืออะไร
เวลาขึ้นทางชันอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ใช่
มี cruise control ตรงนี้ค่ะก็
มี Cruise Control
ปรับตรงนี้ค่ะใช้
ไหน สีส้มเราจะทดสอบนะครับ เป็นไง
โอเค
แคบลงนิดเดียวเองนะครับโอ้โหแต่ก็โอเคเลย ว่ามา
แต่ว่า XV ก็
XV
ยังเป็น manual อยู่นะคะ
เป็น manual โอ้รุ่นนี้
ใช่ มีโช้ค
แต่ก็โอเคเลย
ก็มีที่ปิดอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
อ่าฮะ XV ก็มีที่ปิดป้องกันตัวนี้เบาะสามารถเอน ไหนไป
ดึงขึ้นตรงนี้ค่ะ
ปึ๊บ ชึบ
ก็จะ
นี่อันนี้เอาออกได้
สามารถเก็บสัม
อ่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปทดสอบคันนี้กัน เตรียมพร้อม เดี๋ยวเราจะลองอย่างแรกก็คือยังไม่ปลดนะครับ ยังไม่ปลดระบบตัวที่กันลื่นนะครับ อันนี้เกียร์ออโต้นะครับ Oversteer นิดหน่อย จากนี้ไปเราจะทดสอบแบบ manual นะครับ เกียร์ตรงนี้เป็น manual ปรับเป็นเกียร์หนึ่งอย่างเดียวปลดระบบ การลื่นออก เมื่อกี้การทรงตัวดีมากนะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์นี้เปิดแอร์ด้วยนะครับ วงเลี้ยวแคบมากครับ ฟังก์ชันต่างๆ รถทรงตัวดีมากครับ ไม่สามารถทำให้รถปัดได้